ทุกคน ใครอยากได้เงินฟรี มาเก็บเลยครับ
เฮ้ย เขาแจกเงินเหรอ เฮ้ย เงิน
โอ้ยหายไปไหนวะ
เอ๊ะ นี่ใครมาโปรยเงินวะ
เฮ้ย นั่นมันไอ้คนที่ขโมยเงินเราไปนี่
เก็บเลยครับ เก็บเลยครับ
จริงเหรอ
หยุดนะเว้ยเฮ้ย
เฮ้ยหยุด
เฮ้ยหยุดนะเว้ย เฮ้ยหยุดนะเว้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย โอ้ มันไปไหนแล้ววะ
ไม่เห็นเลยพี่
ดูโน่นไป อ๋อ
โหเว้ย กูอุตส่าห์ไว้ใจให้พวกมึงสองคนเอาเงินไปฝาก แล้วพวกมึงไปทำท่าไหน มันถึงได้ขโมยเงินกูไป
ขอโทษครับนาย คือผมก็วิ่งตามมันอยู่แต่จู่ๆมันก็หายตัวไปไหนก็ไม่รู้
กูไม่สน ถ้าพวกมึงสองคนไปตามเงินกลับมาไม่ได้ พวกมึงต้องรับผิดชอบ
ครับ
ออกไป
ออกไปดิวะ
เดี๋ยวเป็ดสองครับป้า
มึงไม่ตักน้ำมาวะ
ไม่มีอ่ะพี่ กินของผมปะ
สั่งน้ำได้ไหม
เฮ้ยพี่ ไอ้นั่นมันคนที่ขโมยเงินเราไม่ใช่เหรอ ใช่ปะ
เออ ไปเว้ย เฮ้ย นี่มึงจำพวกกูได้ไหม มึงวิ่งเร็วดีนี่หว่า
นี่พวกคุณจะทำอะไร
มึงเอาเงินเจ้านายไปโปรยแบบนั้น มึงคิดว่ากูจะทำอะไรล่ะ เฮ้ยลากตัวมันไป
นี่เฮ้ย
ไปดิวะ
ไป
ไป นายครับได้ตัวมันมาแล้ว
มึงใช่ไหมที่เป็นคนเอาเงินกูไป
เงินนั้นไม่ใช่ของคุณซะหน่อย
อุ๊ย มาปวดอะไรตอนนี้เนี่ยโอ๊ย
เอ้า เปิดได้นี่หว่า เอาดิ เฮ้ยมันมาแล้ว เงินอยู่ไหนวะ อยู่นี่ครับพี่ กูนี่ไม่ธรรมดาจริงๆทั้งเก่งทั้งหล่อ
หล่อที่สุดเลยพี่
พี่ เขาตามไปแล้วรออะไรเราวิ่งตามสิวะไป
พวกคุณเตรียมตัวเข้าคุกได้เลย
มึงไม่ต้องมาขู่กู กูไม่กลัวหรอก ถ้าวันนี้มึงไม่เอาเงินมาคืนกู มึงไม่มีลมหายใจออกจากที่นี่แน่
ถ้าผมไม่คืน คุณจะทำอะไรผม
นี่มึงกวนตีนลูกพี่เหรอฮะ อะไรวะเฮ้ย อะไรวะ
อะไรเนี่ย
ผมเป็นตำรวจ ที่ผมไม่จับลูกน้องคุณตั้งแต่แรก เพราะว่าผมต้องการสาวถึงตัวคุณ ผมได้รับแจ้งมาว่าพวกคุณชิงทรัพย์มาหลายรอบ จับได้คาหนังคาเขา พวกคุณไม่รอดแน่
ถึงไม่จะจับกูเข้าคุก กูก็ไม่กลัวหรอกเว้ย เพื่อนกูในพลมีตั้งเยอะตั้งแยะ ถ้าไม่งั้นกูจะรอดถึงทุกวันนี้เหรอ
ถึงยศจะใหญ่แค่ไหน มันก็ใหญ่ไม่เกินกฎหมายหรอก อย่าลืมเรียกเพื่อนในพลของคุณมาช่วยล่ะ จับตัวพ่นไป
เฮ้ยปล่อยนะเว้ยเฮ้ย